ทะลวงศัตรูด้วยหมัดตรง รัวสวนด้วยหมัดอัปเปอร์คัตสุดทรงพลัง พร้อมท่าจับ piledriver โมงโลกที่ผมชอบสุดๆไปเลยล่ะครับ และนี่ก็คือสาย Star Breaker ที่ผมเล่นมาหนึ่งเดือนเต็มๆใน Crystal of Atlan สายที่เน้นการใช้กำปั้นเหล็กเข้าประทะ ที่ในทุกท่วงท่าอาจจะมีระยะ skill ไม่กว้างมากนัก แต่โดนเข้าไปทีหนักแน่นสุดๆชดเชยข้อเสียที่ว่ามาด้วย skill เข้าหาถึง สองสาม step เพราะฉะนั้นถ้าหากเล่นสายนี้อย่าลืมเข้าไปคลุกวงในกับศัตรูบ่อยๆนะครับ ตั้งรับ
เฮ้ย
เข้ามาด
นักเวท สตามิน่าจะหมด
ี
อืมสวน
โอเค
เฮ้ยตามหน้าหมด
โอ้ยผมโดนผมโดน อ๋อผมตาย
จับให้
ตายคู่ตายคู่
เหลือตัวเดียวเหรอ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เชี่ยกดดันว่ะ
แต่เลือดมันยังเหลือเยอะกว่ามึงอะ
เหลือปืนเหลือปืนเหลือปืน
แป๊บนึงหาเกียร์เข้าก่อน มีอยู่สองเกียร์ หนึ่งสองสามเฮ้ยจะตั้งรับ เปี้ยงชาร์จ
เอออย่างนั้นแหละ
โอ้โฮ
เออ
แล้วก็อัปเปอร์คัต โคตรเท
ซ้ำศพ่ว่ะ แย่ ๆ ๆ ซ้ำศพแย่ๆ
เออจัด
แต่น่าเสียดายนะครับที่วิชาหมัดสายนี้ไม่ใช่สายที่แข็งแกร่งที่สุดใน Crystal of Atlan นะครับ
นายจะบอกว่า Cloud Strider แข็งแกร่งกว่าอย่างนั้นแหละทั้งที่นายก็เห็นว่าจุดขายของคลิปโปรโมทคืออะไร
ได้ยินว่าคุณกำลังรอฉันอยู่ ฉันมาแล้ว มองไปที่ไหนกันน่ะ รับมือซะ
ไม่ใช่นะครับผมหมายถึงว่า เขาผู้นั้นน่ะ ได้ได้มาถึงแล้วล่ะครับ
นาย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 จะบอกว่าเข้ามาแล้วเหรอชายผู้ที่แข็งแกร่งผิดมนุษย์มนาเพียงการออกกำลังกายไม่ไม่ไม่กี่ท่าและเพียงแค่หนึ่งกำปั้นหนึ่งกำปั้นเท่านั้นดุดันทรงพลังยากที่ใครจะต้านทานเขาเขามาแล้วสินะ ผู้ที่ถูกขนานนามว่าวันวันวันบ้า กับ collab หมัดเดียวทะลวงโลก collab แรกของเกม Crystal of Atlan เลยนะครับ มีของมากมายที่เตรียมจะแจกผู้เล่นทุกคนในเวลาจำกัด แล้วคุณจะเจอ collab หมัดทะลวงโลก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  คุณซื้อตรงใบอนุญาตฮีโร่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 คุณก็จะเจอใบอนุญาตฮีโร่ที่มีอายุ ยี่สิบเก้า วัน เจ็ด ชั่วโมงปลดล็อกอนุญาตปรมาจารย์เพื่อรับรางวัลมากมายในราคาสามร้อยสี่สิบห้า
แย่
บาท ได้ตั๋วบวกสิบสามด้วยนะเฮ้ยไม่ซื้อได้ไงวะ
<laughs>
ไอ้พวกที่สิบห้ายังไม่ขึ้นเนี่ยมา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 เอามา <laughs> มาเด้อมาเด้อแซบแซบ
<chuckles> ไอ้เวร
คุณคุณต้องทำใจ <laughs> เกมเขาเอาลุงที่ไหนมาตีบวกไม่รู้เขาไม่น่าจะใช่ช่างตีบวกพี่ <laughs> อ๋อได้แล้วนี่นี่ไง ป้าบคุณก็ได้เหรียญแปลงร่างไซตามะมาทันที วู้วู้แบบวีทูบเลยวู้วู้ วู้
แล้วแล้วแล้วใครเข้า
เอ้ยอยู่ในดิสคนเดียวไงวะเนี่ย
เย้ วู้ฮู้
วู้ แล้วแต้ม Battle Pass นี้จะเก็บได้จากไหนกันล่ะแน่นอนว่า Battle Pass กิจกรรมก็ต้องเก็บจากกิจกรรมง่ายที่สุดเลยมาสะสมรูปถ่ายกันหน่อยดีกว่าเพียงแค่ใช้พลังงานลงดันอะไรก็ได้ให้ครบหนึ่งร้อยแต้มรับแต้มไปปลดล็อกรูปถ่ายเอาแต้มไปปลดล็อก
ไก่เวน ไก่
Battle Pass ไปเลยมีรูปมากมายเลยแหละที่ให้คุณสะสมมีหลายรูปเลยแหละนี่ชอบนี่ไหมอันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็สวยนี่นี่นี่ชอบอันนี้หรือเปล่าล่ะผมชอบอันนี้ที่สุดเลยล่ะครับแม่และเมนูจานหลักที่พลาดไม่ได้เลยกับ dungeon นี้กับศึกตัดสินเจ้าจักรวาลที่มีสามครั้งต่ออาทิตย์ให้คุณเข้าลุยเดิมทีดันสามครั้งต่อสัปดาห์ของ Crystal of Atlan ก็มีอยู่บ้างแล้วนะครับแน่นอนเพิ่งรู้จักกันไปในคลิปก่อนเลยดันหมากรุกเวทมนต์คราวนี้แหละสิ่งที่ฉันจะได้เป็น
อ้าว
นักยอดนักอัศวิน
ผมได้เป็นแล้วเฮนชิน
พนักงานต่อยน้ำแข็ง ไม่เคยได้เป็นกับเขาหรอกอัศวินน่ะพนักงานต่อยน้ำแข็งนี่แหละอีกดันก็อยู่ที่โลกทดลองมิติว่างเปล่านะครับด้านสุดท้ายอย่างรังเนี่ยหลายคนก็ยังเที่ยวหาของทองกันให้ควักเพราะคุณต้องดวงเฮงสักหน่อยกว่าจะได้ของตรงสายมาใช้เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะอ่าของ
คือการใช้กำลังถูกไหม
Elemental จะให้เป็นให้ได้เลยนักเวทเนี่ยบอสก็ถือว่ายังไม่ตึงเท่าไหร่แค่ต้องต่อยไข่ของเธอให้แตกซะก่อนแล้วก็พึงระวังอย่าเอาตัวเองไปเป็นลูกชิ้นด้วยนะครับที่ถูกแทงคนแดงที่ถูกใจ แล้วใครจะเป็นคนโดนแทงถูกใจกู
คนแดง
ผมนี่ไง
เนี่ย
เออ
แล้ว dungeon ศึกตัดสินเจ้าจักรวาลจะเป็นอย่างไรกันล่ะเราจะได้ไปเจอกับบอสใหญ่ในซีซั่นแรกของวันพันแมนนะครับเจ้าโบรอสสิ่งมีชีวิตที่โคตรสุดยอดจะแข็งแกร่งอะเฮ้ยไปปรากฏตัวออกมาถล่มเมืองไร้อันสงบสุขของเราอะและถึงเวลาที่นักผจญภัยอย่างเราเราต้องร่วมมือกันจัดการแล้วล่ะครับโดยในเฟสแรกนั้นคุณและเพื่อนต้องปะทะกับโบรอสในร่างที่อ่อนแอที่สุดที่คุณยังพอต่อกรมันได้บ้างแต่อย่าประมาทไปเชียวละท่วงท่าของมันนั้นรวดเร็วสุดๆไปเลยละถ้าถามผมอ้อมีเรื่องต้องแจ้งอย่างหนึ่งครับตอนที่เลือดของเจ้าโบลอสนั้นเหลือแค่ขีดเดียวอะเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่รู้เรื่องก็รับโทษซะเอ้ยต้องไปนู่นนี่วะ
ไอ้เชี่ยกูกดไม่ทัน
กูลืมว่าต้องไปตรงนั้นพอดีคุณต้องไปยืนตั้งค่ายสามัคคีต้านพลังในจุดนี้ก่อนนะครับเพื่อผ่านเฟสนี้ไปให้ได้และหลังจากนั้นเตรียมตัวเจอร่างอันสุดแข็งแกร่งของเจ้าโบรอสเป็นร่างที่คุณไม่สามารถจะทำอะไรระแคะระคายมันได้เลยนอกจากรอเขาผู้นั้นแวะมาเข้าตี้ของพวกคุณใช่ครับภาคหลังกลายเป็นการหนีตายเอาชีวิตรอดจนกว่าเวลาจะหมดเพราะหมอนี่แข็งแกร่งเกินที่คุณและผองเพื่อนจะล้มมันได้และอย่าไปโดนท่าจับมันด้วยนะแรงชิบหายทำไมเล็งมาทางนี้ทำไมเล็งมาทางนี้ทำไมเล็งมา
ไม่ทันวะ ออกข้าง เออ ไปคาสุดเลยวะ ย้อนหลังว่ามา อยากเห็นอยากเห็น อยากเห็นอะไรบ้าน
นี่ขนาดกูวิ่งหนี
นี่ไง
นี่ขนาดกูไหวตัวแล้วนะเนี่ยแต่ว่ายิงคุณคนไปลองโดนสักครั้งนะว่าท่ามันเท่สุดๆ
นี่ไง
เฮ้ย
ไปเลยล่ะยิ่งถ้าเห็นเพื่อนเป็นคนโดนนะแม่ ใครเป็นคนโดน ปุ๊บขอดูหน่อยสิ
เออ
โอ้อย่างเท่เลยอย่างเท่เลยโอ้โห
เออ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  เออ
เอา
แหกแหก
กูยืนดูกูก็โดน
เอา เอาลุกมาก่อนสิเอานอนแน่นิ่งเลย
แหก
เพียงคุณทนมือทนเท้าเจ้าโบลอสในเฟสสุดท้ายได้ก็เป็นอันสิ้นสุดใน dungeon นี้ แสงจันทร์กระจ่างส่องไปทาง ซึ่งแน่นอนว่า dungeon นี้มีสิทธิ์ลุ้นอาวุธหรืออุปกรณ์สีทองด้วยนะครับ ซึ่งรอบนี้ผมได้นี่ผมได้อาวุธเลย อาวุธ Magic Blade เอามาหาพ่อ ส่วนเหรียญแต้มก็ไปอัพ Battle Pass ต่อได้นะครับ ของรางวัลมากมายเลยล่ะที่กำลังรอคอยคุณอยู่ ถามว่าอะไรเป็นกิมมิคที่น่าสนใจที่สุดในอีเวนต์นี้แหละครับ นี่เลย
เฮ้ย
อะไรอะ
วืด
<laughs>
นะวะนับเลยยิน
สาม สองหนึ่งไปไปกันเลย เฮ้ยเดด
ได้บรรยากาศเหรออุ้ยโอ้โหบิง
เดดแบบเดดยืนอ่ะ
ทีโพสเหรอ
เดดแบบ
ยืนมองอะ
ได้เอ๋ ได้เอ๋ เฮ้ยนายทำไรอ่ะ ไอ้เหี้ย น่ากลัวอยู่ มันหลอนๆอยู่ อ๋อมีสัตว์เลี้ยงทัศมากิให้คุณจับจองเป็นเจ้าของด้วยนะครับ ถูกใจสาย critical อย่างแน่นอน น้องจะเรียกตึกเรียกบ้านมาทับหน้าศัตรูคุณให้เป็น skill หลักนะครับ ผมไป test มาแล้วมันรุนแรงใช้ได้เลยแหละสำหรับผู้ที่อยากถอยน้องเป็นเจ้าของ หรือจะเก็บงบประมาณมาถอยเจ้านี่มอเตอร์ไซค์คือพอดีช่วงนี้ตัวเกมเปิดโอกาสให้ขี่มอเตอร์ไซค์ตามเมืองได้แล้วนะครับคุณสามารถขี่ไปได้เกือบจะทุกที่เลย
ไปถล่มเขาอ๋อเขาไม่มีแค่ถล่มแล้ว
แม้กระทั่งชั้นดาวดึงส์เฮ้ยเฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้ว ลาก่อนทุกคน ส่วนได dungeon นั้นผมว่าไม่เหมาะเท่าไหร่
เฮ้ยมันนั่งรถในดันได้เหรอวะ
เฮ้ย ขี่มอเตอร์ไซค์ได้เปล่า
ใช่
โอ้
โจ้
ตอนนี้มียานพาหนะสองแบบของอีเวนท์ที่คุณสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ เริ่มจากมอเตอร์ไซค์เจนอสดูดิเสียดวงตาสุดโฉบเฉี่ยวของไอ้หนุ่มเจนอสอะแต่ถ้ายังไม่ชอบก็มีบอร์ดบินได้ของฟูบุกินะครับสรรพคุณคือลอยตัวกลางอากาศได้ถึงสี่วินาทีกันเลยอ่ะแล้วก็นี่
กี่เม็ด
เรามีอยู่
สิบ
ใช่
สิบเก้าโล
เก้าเม็ด
กับเพชรอีก หมื่นสี่พัน การันตีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ
เอ่อ ลอย
ไม่น่าจะใจร้ายขนาดนั้นไปดีด้วย เฮ้ย
มาไป
ชมพูไปดิ
อีกไง
อือหือตัวอะไรเอ่ยวะ
เอาตัวไปเลย
ยี่สิบโล
ทองไหม โอ้โห
นี่ไง
โอ้ยบอดสี โอ้โห
เอา
ขอบคุณ
น้ำยา
น้ำยาไป
นะ
ตีบวก
อันนี้ก็ต้องการอยู่นะอย่างน้อยก็ได้ของไปตีบวกลุงว่ะวะ
มัน
มาไหม
มาแล้วแบบเนี้ย
มาแล้วดิ
โอ้
เออ
เฮ้ยชมพูพิงค์มาเลย
กดใช้พันหนึ่งซื้อมาสามสามแสนเม็ด โอ้โห
กูได้สามเฮ้ยมาแล้ว
เออมาแล้ว
มาแล้วมาเป็นบวก
พลังแค่สามแสน หัวแม่ง
มันเปอร์เซ็นต์ออกเท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งจุดหกเองแล้วเนี่ยก็อยู่กันไลน์
ก็
ก็ออก
เนี่ย
ก็ออกมาแล้วไงก็สิบสามใบสิบสามไง
สามสิบสี่
ขอบคุณมากพลังล้น เฮ้
มาแล้
ยเฮ้ย
ว
เฮ้ย
เปิดตาไปไง
อะไรอ่ะ จะ แกล้งกันไปไหนอ่ะ ขอบคุณสำหรับตัวสิบสองแชร์ได้ด้วย สงสัยว่าเราต้องแปลงเป็นไซตามะก่อนอะ ของถึงจะมา รอบนี้
ไปไป
รอบนี้ Let's go
มาแล้วแหละ
เอ้ย double
เฮ้ย
ของจริง
ทอง double ทอง double ทอง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเพิ่งแปด
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยมาจริงมาจริงมามาแล้ว
ทำไมมัน ทำไมมัน โอ้โห
มันทองกว่าปกติวะ
มันทองแล้วมันช้าลง
มัน
เอ
ด้วยอ่ะ
้
เออมันทองแบบมันแท่งทองอะดิ
ย มาเลย เฮ้ยใครมาจอดประชิดวะเท่นะก่อนนี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่นี่
โอ้โห
นี่ ให้กว่าเกทับเลย
เอ้ยอู
เฮ้ยทำไมมันสูงอยู่วะ
้ไปตึกคิงเมืองกันเถอะไป
ไปเพื่อน
จะชุบกันได้แต่ไม่รู้
และใช่แล้วล่ะได้มอไซค์แจ่มๆมาทันทีก็ต้องไปเล่นโหมดที่ใช้มอไซค์เป็นหลักกันสักหน่อยอันนี้ที่เรามาขุดแร่ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ขออย่าตายดีกว่าแต่ยากมากเลยหมดนี้
ไอ้โหมดนั้นหรือคนละโหมด
ก็ไม่ใช่อันนี้คืออ่ะจบแล้ว
อะ
เรา พี วี พี กันอยู่อะดิโอ้โหไม่ได้ของอะดิ ให้เราไปอันนี้อยู่กาชาอยู่
คอนเทนต์ไปไหนวะ ใช่ครับเข้ามาปุ๊บโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้เลย Crystal of Atlan กับ Event Collab One Punch Man โหลดกันได้แล้วที่ด้านใต้ Description ด้านล่างมาช่วยโลกใบนี้ไปกับไซตามะกันเถอะ